ช่วงดิจิทัล 4.0 โดย ดร.สราวุฒิ ทองศรีคำ ก้าวเดินไปอย่างมั่นคงกับไทยแลนด์ 4.0
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการดิจิทัล 4.0 กับผมอาจารย์หนุ่มสราวุฒิ ทองศรีคำรายการดิจิทัล 4.0 ก็จะกลับมาพบกับคุณผู้ฟังเป็นประจำทุกสัปดาห์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ รายการดิจิทัล 4.0 เนี่ยนะครับก็จะพาคุณผู้ฟังไปรู้เรื่องราวเกี่ยวกับข่าวสารเทคโนโลยีต่างๆรวมถึงภัยรอบตัวของเราในยุคดิจิทัลในปัจจุบันนี้โดยวันนี้ผมก็มีเรื่องราวที่เป็นปัญหา มาอย่างยาวนานเลยนะครับแต่ในสัปดาห์นี้เนี่ยก็มีการเคลื่อนไหวนะครับของทางกสทช.ก็ได้ออกมาแถลงข่าวพูดถึงแนวทางในการปราบปรามปัญหาเรื่องของ Call Center หลอกลวงคุณผู้ฟังเคยมีโทรศัพท์แปลกๆโทรเข้ามาหาคุณผู้ฟังแล้วบอกว่ามาจากไปรษณีย์แห่งประเทศไทยหรือว่ากรมศุลกากรหรือว่า DSI ต่างๆเหล่านี้ไหมครับโอ้อ้างว่ามาจาก Call Center ของหน่วยงานต่างๆเหล่านี้แล้วก็บอกว่าเราเนี่ยมีปัญหาเรื่องของพัสดุส่งมาไม่ถึงหรือว่าเบอร์บัญชีของเราเนี่ยไปผูกกับเรื่องของการลักลอบขายยาเสพติดแล้วให้เราเนี่ยนะครับตรวจสอบบัญชีหรือว่าพิสูจน์ความบริสุทธิ์โดยอาจจะเป็นเรื่องของการโอนเงินเข้าไปยังหน่วยงานของเขาโดยเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นมาเนี่ยโอ้โหก็เป็นเบอร์ที่น่าเชื่อถือเลยนะครับเป็นเบอร์ 02 เป็นเบอร์ call center เลข 4 ตัวต่างๆซึ่งเราเห็นเบอร์เหล่านี้โทรเข้ามาเราก็ค่อนข้างที่จะมีความคิดอยู่แล้วนะครับว่าน่าจะเป็นเบอร์จากหน่วยงานต่างๆนะฮะพอเวลาเห็นตัวเลข2ตัว3ตัวเหล่านี้แต่ปรากฏว่ามันมีเทคโนโลยีอย่างนี้ครับคุณผู้ฟังเทคโนโลยีนี้นะครับปัจจุบันนี้เหล่ามิจฉาชีพเนี่ยเขาใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า VoIP VoIP เนี่ยก็เป็นเทคโนโลยีการโทรศัพท์ผ่านทางเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนั่นเองหรือชื่อเต็มๆของเขาก็คือ Voice over Internet Protocol ก็เป็นเทคโนโลยีสำหรับการโทรศัพท์หรือการสื่อสารด้วยเสียงผ่านทางเครือข่ายอินเทอร์เน็ตโดยผู้ที่เขาโทรมาที่เขาใช้เทคโนโลยีนี้นะครับเขาก็มีเครื่องหรือมีซอฟต์แวร์แล้วก็ไปผูกกับตัวโปรแกรมซอฟต์แวร์ต่างๆในการโทรออกของเขาแล้วก็สามารถโทรเข้าหาเบอร์โทรศัพท์มือถือของเราได้ โดยสามารถแสดงหรือว่าตั้งค่าให้เบอร์ที่โชว์มาอย่างโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยเป็นตัวเลขอะไรก็ได้นะครับจะเป็นตัวเลข3ตัวตัวเลข4ตัวหรือว่าเป็นตัวเลขที่แบบดูแล้วมันมีความน่าเชื่อถือว่าน่าจะโทรมาจากหน่วยงานราชการประมาณนี้เนี่ยนะฮะแล้วทีเนี้ยเขาก็จะใช้เทคนิคในการหลอกลวงต่างๆอาจจะเป็นว่าโทรมาจากเบอร์4ตัวเลยนะครับตัวเลข4ตัวเลยแล้วก็อ้างว่าเป็น call center ขององค์กรที่เขาตรวจเกี่ยวกับการลักลอบค้าขายยาเสพติดกันแล้วก็มาบอกว่าโอ้โหเบอร์บัญชีเบอร์นี้ของเราเนี่ยมันไปผูกอยู่กับแก๊งมิจฉาชีพที่มีการใช้เบอร์บัญชีเนี้ยในการซื้อขายยาเสพติดแล้วก็ถ้าเราอยากจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์เนี่ยก็ไหนลองโอนเงินเข้ามายังหน่วยงานดูซิเพื่อที่จะพิสูจน์โอ้เขาใช้เทคนิควาทศิลป์วาทกรรมเนี่ยนะครับหว่านล้อมเราเนี่ยให้หลงเชื่อแล้วก็ลองโอนเงินไปได้โดยง่ายนะครับแล้วทีนี้ยังไงล่ะครับคุณผู้ฟังเงินของเรานะครับพอไปอยู่ในบัญชีเขาแล้วเนี่ยก็มีตัวอย่างนะครับโอ้โหล่าสุดเลยก็เห็นมีดาราชื่อดังคนหนึ่งนะครับก็โพสต์เลยนะครับโพสต์วิดีโออัดไว้ว่ามีแก๊งมิจฉาชีพเนี่ยโทรมานะฮะว่าเป็น call center ของสักที่หนึ่งนะครับทีเนี้ยเธอเนี่ยก็คงจะอ่านข่าวตามอินเทอร์เน็ตมาเยอะพอสมควรว่าเอ๊ะถ้าเกิดมาจากหน่วยงานรัฐบาลจริงไม่น่าจะโทรศัพท์มาเข้าเบอร์มือถือของเธอแล้วก็มาบอกให้โอนเงินอย่างงู้นอย่างนี้หรือว่ามาหลอกถามเบอร์บัญชีอย่างนู้นอย่างนี้นะครับเธอก็มีการโต้คารมกลับไปก็ปลายสายก็ด่ากลับมาเลยนะครับโอ้โหมีกรณีศึกษาแบบนี้นะครับที่เป็นข่าวเนี่ยแทบจะทุกวันเลยนะฮะว่าในกรณีที่มีการรู้ทันและมีการพูดจาตอบโต้กันไปเนี่ยปลายสายก็ด่ากลับมาหรือถ้าในกรณีที่ไปหลงเชื่อไปหลงกลเขาแล้วเนี่ยโอนเงินไปแล้วเนี่ยมีการโดนด่ากลับมาอีกนะครับพอจับได้มิจฉาชีพก็มีการโทรศัพท์ตอบกลับมาอีกว่านี่เราเป็นมิตรกับคุณนะ เป็นมิตรยังไงล่ะก็เป็นมิจฉาชีพอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ไม่ใช่มุกตลกนะครับอันนี้เนี่ยมันเป็นความโอ้โหใจร้ายมากนะครับนอกจากมาหลอกเงินเราเนี่ยยังมาแกล้งด่าซ้ำหรือพูดให้เราเจ็บใจอีกนะครับซึ่งโอ้มันก็เป็นเทคนิคของมิจฉาชีพแก๊งพวกนี้นะครับคุณผู้ฟัง ซึ่งสิ่งที่มิจฉาชีพเหล่านี้เขามาสามารถหลอกลวงหรือว่าต้มตุ๋นเงินเราได้เนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะใช้หลักการทางจิตวิทยาอยู่ 3-4 ข้อประมาณนี้นะครับก็คือ 1ทำให้เราตกใจเล่นกับความตกใจของเราว่าโอ้เนี่ยเบอร์บัญชีของเราเนี่ยนะมันไปผูกอยู่กับเบอร์บัญชีของผู้ร้ายหรือถูกอายัดหรือเป็นหนี้บัตรเครดิตก็เป็นข้ออ้างที่มิจฉาชีพเนี่ยนิยมใช้กันมากที่สุดเพราะเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับเรื่องของบัญชีธนาคารเรื่องของบิลบัตรเครดิตต่างๆเหล่านี้แล้วเขาก็จะอ้างว่าบัญชีจะถูกอายัดแล้วก็ให้เราพิสูจน์โดยการโอนเงินเข้าไปเพื่อที่จะไปหักล้างก่อนแล้วเดี๋ยวทางกรมศุลกากรหรือว่าทางธนาคารเนี่ยก็จะโอนเงินคืนมาให้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่เล่นกับความกลัวหรือความตกใจ นะครับ ส่วนอีกกรณีหนึ่งเขาก็จะเล่นกับจิตวิทยาของความโลภความอยากได้นะฮะเช่นโทรศัพท์มาว่าโอ้โหมาจากกรมศุลกากรจะมีการเช็คเงินคืนภาษีนะครับก็จะอ้างว่าจะมีการทำการโอนเงินเข้าไปนะครับมีการคืนภาษีให้ก็จะหลอกหรือว่าเราจะได้รับเงินและต้องไปทำธุรกรรมที่หน้าตู้ ATM เพื่อยืนยันตัวตนแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็จะหลอกให้เรากดปุ่มนู้นปุ่มนี้และให้เรากดเป็นภาษาอังกฤษซะด้วยสิครับคุณผู้ฟังก็กลายเป็นทำธุรกรรมโอนเงินให้กับมิจฉาชีพไปเลยซะอย่างนั้นนะฮะหรืออาจจะโทรมาหลอกว่าเราเป็นผู้โชคดีได้รางวัลอย่างงู้นอย่างนี้แต่ต้องโอนเงินเป็นจำนวนหนึ่งก่อนเพื่อแลกกับของรางวัลใหญ่ๆอาจจะเป็นเงินภาษีซึ่งอาจจะเป็นเงินจำนวน 10,000 บาทเพื่อที่จะได้เงินก้อน2ล้านบาท3ล้านบาทนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับก็คือเล่นกับจิตวิทยาเรื่องของความรู้เท่าไม่ถึงการนะฮะเช่นโทรมาบอกว่าข้อมูลส่วนตัวของเราเนี่ยหายไปจากระบบของธนาคารนะครับแล้วก็หลอกถามข้อมูลส่วนตัวของเราเพื่อที่จะนำไปปลอมแปลงการทำธุรกรรมต่างๆการเงินออนไลน์ของเราหรือบอกว่ามีการโอนเงินผิดหรือว่าอนุมัติเงินกู้นะครับซึ่ง call center หลอกลวงเหล่านี้ก็จะหลอกว่ามีการโอนเงินผิดมานะฮะแล้วก็จะมีการขอเอกสารขอข้อมูลของเราเนี่ยนะครับแล้วก็หลอกให้เราเนี่ยโอนเงินกลับมายังบัญชีของมิจฉาชีพเพื่อทำการตรวจสอบว่าโอ้บัญชีนี้ถูกต้องนะมีการโอนเงินเข้าไปเนี่ยยืนยันว่าใช้เบอร์บัญชีนี้เพื่อที่จะรับเงินคืนมาแต่ให้เราเนี่ยโอนเงินคืนไปเพื่อให้เขาตรวจสอบก่อนปรากฏว่าพอโอนเงินไปแล้วเท่านั้นแหละนะฮะเงินก็หายไปกับโจรเลยซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับเราก็จะต้องมีสตินะครับซึ่งให้เราเนี่ยตระหนักไว้เลยว่าธนาคารหรือกรมศุลกากรหน่วยงานต่างๆเหล่านี้เขาจะไม่โทรศัพท์มาหาเราและเขาจะไม่ให้เราเนี่ยโอนเงินไปให้เขาหรือเขาจะไม่โทรมาขอข้อมูลต่างๆที่เป็นเกี่ยวข้องกับการที่เขาจะเอาข้อมูลเราเนี่ยไปทำธุรกรรมทางการเงินได้เช่นชื่อวันเดือนปีเกิดเลขหน้าบัตรเครดิตเลข3ตัวหลังบัตรอะไรประมาณนี้นะครับข้อมูล 3-4 อย่างแค่นี้เองนะครับคุณผู้ฟังไม่น่าเชื่อถ้าเขาได้ไปเนี่ยเขาก็จะสามารถไปทำธุรกรรมออนไลน์เอาเงินของเราจากในบัญชีของเราเนี่ยออกไปได้เลยนะฮะถ้าเกิดมีเหตุการณ์อย่างนี้จริงก็ให้เราเนี่ยบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะโทรกลับไปธนาคารนี้เองแล้วก็วางสายเลยนะครับและนั่นนะครับก็เป็นเรื่องราวของภัยในโลกของดิจิทัลในทุกวันนี้ที่ผมนำมาฝากคุณผู้ฟังสำหรับวันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วครับคุณผู้ฟังสามารถกลับมาติดตามรับฟังรายการได้ใหม่ทุกสัปดาห์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์หากคุณผู้ฟังต้องการแนะนำติชมรายการหรือเขียนข้อความมาพูดคุยกับผมก็สามารถส่งข้อความมาหาผมได้ทางเพจ Facebook Digital Media ST หรือทางเพจ Facebook สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย กรมประชาสัมพันธ์ ผมรอที่จะอ่านข้อความของคุณผู้ฟังทุกท่านอยู่นะครับสำหรับวันนี้เวลาของรายการดิจิทัล 4.0 ก็หมดลงแล้วครับ ผมอาจารย์หนุ่มสราวุฒิ ทองศรีคำต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ช่วงดิจิทัล 4.0 โดย ดร.สราวุฒิ ทองศรีคำ ก้าวเดินไปอย่างมั่นคงกับไทยแลนด์ 4.0